นี่ก็วันบรรยากาศตอนเช้า มาต้อง วันนี้หนาวหนาวน้อยๆ นี่ก็มาเก็บถั่วอันนี้ปลูกถั่ว ถั่วกระลาขึ้นถั่ว อันนั้นก้อมถั่วแบบแกะแกะเม็ดมันนะกระลาขึ้น อันนี้ก็หวานผักกาดแถม อากาศเย็นๆ ที่เจ้ามา มาลูกมาเก็บถั่ว <coughs> แต่ว่าก็มาเอาหญ้า ถั่ว อันนี้ก็กระท่อมอีอ้วนมันแล้วสักเตี่ย <coughs> เพราะอันใหม่ก็แห้งโม่ซักผ้า ไปตัดใหม่มา บรรยากาศบรรยากาศเย็น เก็บถั่วถั่วมันอวบ กระลาอบอวบ สองวันเก็บเตี่ย งามงามถั่ว อืม อืม มาตรงมันสบายใจ ตรงของบ้านผ่องตรงของบ้านผ่อง ไก่อย่างก็เจ็บแอวเจ็บ น้ำเปล่าอัน หดพักเดี๋ยวก็ยังหดน้ำเปล่าอยู่ แล้วก็มาเอาเนี่ยอันเข้าใหม่มั้งนี่ เข้ามายงชิดเก่าทุเรียนนะ ไม่จะเนี่ยจะได้มันเนี่ยกับไม่ใช่เนี่ย หอมไปกูเอาหญ้านะ แล้วหมดอะ บอกมาตัดหญ้าเรียบร้อย ไปซื้อเขียงอันนั้นวันได้ก็ไม่ได้ไป วันนี้ถ้าจะได้ไป อะ ถ้าคนจนจนไปลืมโคตรบ้าคนจนกว่า มูดีอันสายยางไปถึงนี่ก็ยัง อันที่สายยางมันได้ ถึงกระหดน้ำของกับมี นี่ก็วานหอมป้อมกับละออก นี่ผักกาด กล้วยกับง่ามกล้วย พอออกเขียสีห้าเกียร์ เราจะไปตัดปีเขียนั่นก็ ตัดตัดมันกะอ้วนมันกล้วยต้องตัดปีมันก่อน ไอ้คาจะอันได้มัน นี่มัน แก่นน้อย กล้วยนะ
ครับ ขอสวัสดีครับครับ พ่อแม่พี่น้องที่มีความเคารพรักของทุกท่าน ครับ เช้านี้นะครับที่ได้เปิด
กำลังออก
มีเรื่องที่จะ ประกาศและประชาสัมพันธ์นะครับ ครับ เราได้โปรดทราบ
อืมตีกันเด้อจบตีกัน